มันไม่มีอะไร อชิบอกว่าเพื่อนกันน่ะเช็ดเหงื่อให้กันได้ มันไม่มีทางมีอะไรที่จะมาสั่นคลอนความรักระหว่างเรากับมินได้เด็ดขาด เพื่อนกัน เข้าใจได้ เพื่อนกันกินน้ำด้วยกันได้
อาบน้ำดีกว่า ไปดิมึง
เพื่อนกัน อาบน้ำด้วยกัน ไม่ได้มันจะสนิทอะไรกันขนาดนั้นไม่ไหวแล้วเว้ย กระเป๋าอยู่ไหน เวรได้ลืมมือถือ ถ้ามินรู้ว่าเราแอบมาหาต้องโดนโกรธแน่เลยอะ แต่เอาเถอะขอแค่นิดเดียวขอให้แค่ไม่เห็นกับตาว่ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวจะรีบกลับเลย
เสร็จยังเนี่ย เร็วดิมึง
ชัดแล้ว ขนาดนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนกันแล้ว โอ้ยติดตามมึงนี่มันโง่จริงๆเลยโดนเขาหลอกจะได้เนี่ย โอ้ย เฮ้ย
ห้องอะไรวะ ไปเถอะ ปะ เป็นไงบ้าง คิดถึงผมไหม เป็นอะไรอ่ะ พี่ อารมณ์ไม่ดีอยู่เหรอ
เปล่า ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
เออ ออดิชั่นวันศุกร์เนี้ย พี่อย่าลืมไปเชียร์ผมติดขอบเวทีด้วยนะ
ขอดูอีกทีนะพอดีว่าเหมือนจะนัดประชุมบก.ไว้อะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ หรือว่า โกรธเรื่องเช
ไอเชเหรอ เชไหนไม่รู้จัก ไม่เคยได้ยินคนชื่อนี้มาก่อนเลย
จริงเหรอ แล้วพี่แอบไปดูผมที่ห้องซ้อมทำไมอ่ะ อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ แค่แวบเดียวผมก็จำพี่ได้แล้ว สรุป เป็นเพราะเชใช่ไหม
ก็สนิทกันขนาดนั้นน่ะ เป็นใครใครก็ห่วงปะ
ผมกับเชอ่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมแล้ว สนิทกันแต่ก็ไม่มีอะไรหรอก อีกอย่างอ่ะ เชมันมีแฟนแล้ว เนี่ยแฟนไอเช แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อนะ ผมโทรไปถามให้ก็ได้
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่เชื่อแล้ว
ผมรู้นะว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะ มันต้องเจอคนเยอะจนทำให้พี่ระแวง แต่เชื่อผมสิ ผมไม่มีวันทำให้พี่เสียใจแน่นอน ผมสัญญา แต่ลุงเอ้ย คิดว่าเราจะนอกใจได้ไง ไม่รู้เลยเหรอว่าเรารักมากขนาดไหนอะ
พี่ก็รักเหมือนกัน
ฮะ
อะ เปล่าไม่มีอะไร
เมื่อกี้ พี่บอกรักผมเหรอ
เปล่าพี่ยังไม่ได้พูดอะไรซะหน่อย
จริงเหรอ
โอ้เจ๊หน่อยเฮ้ยเจ๊หน่อยอยู่ในบ้านเหรอโหไม่เห็นเลยนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังหืม กินข้าวหรือยังเจ๊หน่อยวู้